บนู่นไม่เก็บนี่ปรากฏสุดท้ายมาโฆษณาไปแล้วขายของกันไปแล้ว นะ ผมก็นั่งคิดในใจแล้วกูว่าแล้วทำกระแสไปแปลกๆแรงๆปรากฏสุดท้ายขายของไปแล้ว นะนี่เรื่องจริง นะ เกิดเป็นคนนะมันต้องรู้ให้เท่าทันนะเท่าทันว่ามันคือค่าการตลาดคือคอนเทนต์ นะ ไอการไม่เก็บนู่นเก็บนี่ผมดูแล้วหลายทีแล้วนะแต่คนนะรู้ไม่ทันกันเองช่วงหลังๆสาวกเยอะพอสาวกเยอะปรากฏว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมดูดีเบตแป๊บเดียวรู้เลย ดีเบตเขาก็บอกเลยว่าอะไรนะ
ต้อนหมู
<coughs> ต้อนหมูลงอวย แล้วก็เก็บกินทีหลัง นะพอเก็บกินทีหลังไอ้คนโดนเก็บกินก็ไม่รู้ไง ก็บอกว่าเชิดชู เชิดชู ทำนายโชคลาภหน่อยครับจัดของขวัญมาเลยครับ อย่างละ1ชิ้นครับ จะถามอะไรก็กุหลาบมาหรือหัวใจส้มมาแล้วผมจะดูให้ไอ้เรื่องทำนายผมทำนายเป็นคำถามแต่ต้องจัดของขวัญอย่าง